สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันคุณยายน่ะใส่กับ สิเอาอันมันภาพ อันนี้มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะย่างออกมาหน้าบ้านเด้มื้อนี้เนาะหญ้า หญ้าก็หกหก อ่าบ่ได้เก็บเนาะค่ะเนาะ มาเปิดอันตู้จดหมายแต่ก็แนมเห็นนั่นนี่นะพี่น้อง อันนี้เนาะค่ะเนาะ แนมเห็นนี่ไหมก็เลยย่างมาเบิง เนาะย่างมาเบิงแล้วก็เลย บ่รู้ว่ามันเป็นเป็นกินได้หรือว่ามันเป็นอีหยังเนาะ บ่รู้ว่าเป็นแบบใดนี่แหม อืม เห็ดแม่พี่น้องเกิดอยู่หน้าบ้าน เนี่ยมันเป็นสีขาวๆอันแบบนี้ อ่าบ่รู้ว่าเอิ้นเอิ้นว่าเห็ดอีหยังเนาะ อืม สิเอยสิได้ไปถามผู้รู้ผู้อันนี้อยู่ เนาะค่ะเนาะ มันมันมันหลายอยู่เดะงามอยู่เดะ เพียพี่น้องเต็มอยู่ หน้าบ้านหน้าบ้านเจ้าของเองเด้นี่ หาแต่เห็นนี่แหม เนี่ย พี่น้อง มันบ่รู้ว่าเป็นเห็ดอีหยังนะ อ่า เนี่ย เนาะ บ่กล้า บ่บ่ทันได้กล้าจับบ่ทันได้กล้านี่ แต่ว่าซุมนี่มันดอกดอกเถาโอ้ยเคลียแห้งโพด แตกซ้ำ ดอกเถาก็มีได้นี่นะ นี่แหม อืม แต่ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเป็นเห็ดอีหยังนะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่ากินได้หรือกินบ่ได้ บ่เคยเบิ่งจักเทื่อต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ป๊าด ดอกนี่แฮงใหญ่พี่น้องเอ้ย ขึ้นนะ ปาดปาดปาดเป็นตาแกงแซ่บแท้ นี่ อันนี้ก็เป็นอัน หญ้าเอ็นยืดตัวเมียเด้อนี่เด้อคือเด้อ นี่เนาะ หน้าบ้านนี่ตัดดูหลายมันก็เลยบ่ขึ้นสูง เนาะค่ะ อ่า ต้นหญ้าเอ็นยืดก็หลายอยู่ เนาะ พุ่นน่ะเฮ็ดไหม ใต้ร่มไม้อันอันอันหน้าบ้านหน้าบ้านของคุณยายแม่นนี่ เนาะ ก็บ่รู้ว่ามันกินเอ่อ แบบนี้กินได้หรือกินบ่ได้เนาะ อืม แต่ว่านี่ก็ยังอ่อนๆยังกำลังกินอันนั่นอยู่เดะพี่น้องป้องปาย นะ สิกินได้หรือว่าอิหยังนี่ ไว้ก็คักแล้วนี่ ดีคักแล้วสิได้อั่นอัน นี่ก็เป็นบ่แม่นได้เป็น หม้อแกงบักใหญ่ๆพู้นบ่นี่ วิดีโอนี่ก็คุณยายก็ อ่า เอามาถามผู้รู้นำเด้อค่ะเด้อ ว่าตัวนี้มันแม่นแม่นเห็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นกินได้จั่งใดรึอิหยังจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เอามาให้เบิ่งมันเกิดอยู่หน้าบ้านพี่น้องป้องปาย อืม อันที่ไปไปหาอยู่อั่น ทางย่างทางอิหยังมันก็มันก็บ่แม่นมันบ่แม่นสีนี้เนาะ เบิ่งข้างหลังมันก็คือคือกันอยู่เดะแต่ว่า เบิ่งพื้นมันพื้นมันขึ้นมา เนาะ เดี๋ยวสิเคลียร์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 ตอก อ้าวนี่นี่ เนี่ย เนี่ยพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ ก็บ่รู้ว่ากินได้หรือกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อืม ยังบ่ทันเคยกิน ก็เลยเอามาถามเอา มาให้ผู้รู้ผู้อันนี้ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด้อเดี๋ยวสิซูมไปให้เบิ่งใกล้ๆ อืม อืม โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องปองไปเพื่อนพ้องน้องพี่สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ เอามาฝากมา ฝากมาถามฝากมาอันนั้นอันนี่กับผู้รู้ผู้นี่เนาะค่ะเนาะ ตอบคุณยายมาให้ในเด้อว่าเปะว่าอันมัน เขาเรียกว่าเห็ดอีหยังว่ากินได้บ่คือจั่งใดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณผู้ที่เขามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ชอบกดไลค์ใส่กดแชร์เด้อค่ะเด้อแชร์ไปให้ผู้เพิ่นรู้ได้เบิ่งได้อันนี้มาให้คุณยายได้ อันตอบคำถามคุณยายมาให้นี่เด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ